Popmart Matchless ก่อนไปดูฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ ก่อนนะครับ ในที่สุดน้องก็มาถึง นี่คือคอลเลกชันฉลองอายุครบ 14 ปีของ Popmart จะมีอยู่ทั้งหมด 12 แบบ และอีก1 Secret คอนี้แต่ละคนจะได้สวมบทบาทเป็นปรมาจารย์จีนสุดเจ๋งนะครับ เรามาดูกันว่าทั้ง 12 ตัวจะมีใครและได้แต่งตัวเป็นอะไรกันบ้าง ก่อนหน้านี้เราไม่ไหว แอบไปจุ่มได้ฮิโรโนะมา กล่องแรกนี้เลยจะมาแกะแบบเช็คการ์ดกันก่อนนะ คือจะเอาไปขายต่อแหละ ถ้าได้ฮิโรโนะกล่องต่อไปจะแกะแบบปกติครับ เอ้า กล่องแรกได้ฮิโรโนะเฉยเลย นี่ น้องมาในชุด Solitary Hermit ชุดแบบนี้เคยเห็นในหนังจีนย้อนยุคหลายเรื่องอยู่นะ ด้านหลังเหมือนจะแบกของอะไรมาด้วย มี prop เป็นคัมภีร์กับร่มมาให้ด้วย ใส่เข้าไปตรงนี้ กล่องต่อไป กล่องนี้แกะแบบปกติได้แล้ว หืม มีหมวกแบบนี้ ก็ต้องเป็น ว้าว แม่นาง skullpanda งามมาก ดูหมวกสิ งานละเอียดสุดๆ สังเกตรูปผีเสื้อตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะ ติดเข้ากับผมที่เป็นผีเสื้อแบบนี้เลย ส่วนไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ น้องมาในชุด Butterfly Whisperer น่าจะมาจากตำนานคู่รักที่โดนสาปให้กลายเป็นผีเสื้อหรือเปล่า รอบๆตัวมีผีเสื้อเกาะเต็มไปหมดเลย กล่องที่ 3 น้องซิก้า ในชุด Dual Extremities น้องพาฝาแฝดมาด้วยแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากหยินหยาง อันนี้น่าจะพอเดากันได้นะ ดูสิ หลับสบายเลย กล่องที่ 4 น้อง dimoo น้องหน้ากล่องของเรานั่นเอง มาในชุด Immortal หรือผู้เป็นอมตะ ความอมตะกับจีนเป็นของคู่กันอยู่แล้ว กล่องที่ 5 น้องสวีทบีน ใครทำน้อง จัดผมให้น้องหน่อย ในกล่องก็จะมีไม้เท้าหยกกับหมวกสิงโตแบบนี้ น้องมาในชุด Heroic Beggar หรือเทพยาจกอังฉิกกง จากเรื่องมังกรหยกนั่นเอง น่ารักนะ แต่เห็นผมแล้วอยากหวีให้จัง กล่องที่ 6 hachipupu มาในชุด Scholar of Crane มีนกกระเรียนบนหัวแบบนี้ มาจากเรื่องคัมภีร์นกกระเรียนเซียนเหยียบฟ้าหรือเปล่า มีฐานเป็นหุบเขามาให้วางแบบนี้ กล่องต่อไป กล่องที่ 7 น้อง pino jelly มาในชุด Moonlight Assassin หรือนักฆ่าไร้เงา ชุดสีมืดแบบนี้เหมาะกับการพรางตัวตอนกลางคืนสุดๆ มีฐานที่เป็นคลื่นพลังแบบนี้มาให้ด้วย กล่องที่ 8 น้อง pucky มาในชุด Serene Traveler หรือนักเดินทางที่รักความสงบ รูปวาดบนหมวกเหมือนจะบอกว่าน้องสามารถเหาะได้ด้วยนะ เหมือนในหนังจีนกำลังภายในสมัยเด็กๆเลย กล่องที่ 9 สุดหล่อของเรา น้องคุโบะ มาในชุด Maple Slayer ดูแล้วคล้ายๆจอมยุทธที่ใช้ใบเมเปิลเป็นอาวุธ ดูเท่ไปอีกแบบนะ มีฐานเป็นหลังคาบ้านมาให้ยืนแบบนี้ด้วย กล่องที่ 10 ห่อมาแน่นหนามาก ตัวนี้คือ เด็กขี้แงของเรานี่เอง น้องครายเบบี้ มาในชุด Fox Spirit หรือปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง มีฐานกับพัดมาให้ ติดเข้าไปแบบนี้ ร้องไห้แบบนี้เนี่ย ดูน่าสงสารมากกว่าน่ากลัวอีกนะ กล่องที่ 11 ออกมาแล้ว ลาบูบู น้องมาในชุด Wandering Swordman หรือนักดาบพเนจร แหม แอบพาแฟนมาด้วยนะ กล่องสุดท้าย ได้เวลาลุ้น ตัวนี้จะเป็น Secret ไหมนะ และนี่ก็คือ มอลลี่นะครับ มาในชุด Drunken Master หรือที่รู้จักกันในชื่อไอ้หนุ่มหมัดเมา มีฐาน น้องแมว และโหลปลาทองมาให้ด้วย แอบเปลี่ยนจากเหล้าเป็นโหลปลาทอง สมวัยดีนะ และนี่ก็คือปรมาจารย์ทั้ง 12 ตัวของเรา เท่สุดๆ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้าง เล่าให้ฟังได้นะ คลิปต่อไปจะมาจุ่มอะไรกันต่อ รอติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ